สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ พบผมอีกแล้วลุงโป้ง กลับมาพบกันอีกแล้วกับแมป Untitled Boxing อย่างที่ผมได้บอกไปในคลิป กินสิ่งนี้แล้วเล่น Freedom จะชนะแบบกล้วยๆจริงเหรอ ว่าวันนี้นะครับผมแมพมวยที่เรารักเนี่ยจะมีการอัปเดตแพทใหม่ ซึ่งมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะ
Wow.
และที่สำคัญนะครับสิ่งที่ถูกอัปเดตมานั้น ก็เป็นการปรับ balance ในส่วนของการ dash ถอยหลังหรือ back dash ที่ทำให้แบบนี้เสียสมดุลมาอย่างช้านาน แล้วก็เหมือนจะมีการปรับในเรื่องของการหลบแบบ Perfect Dodge อีกด้วยนะ รายละเอียดการอัปเดตในครั้งนี้จะเป็นยังไง วันนี้ผมลุงโป้งจะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกัน พร้อมกับความรู้สึกหลังจากที่ได้เล่นนะครับผมว่ามันแตกต่างจาก patch ก่อนหน้านี้ยังไง พร้อมจะไปรับชมกันหรือยังหากพร้อมแล้วก็ไปรับชมรับฟังกันได้เลย แต่ก่อนจะไปขอขอบคุณ fan art สวยๆจากแทนคุงด้วยนะครับ ภาพนี้ก็เป็นภาพของลุงโป้งที่กำลังซ้อมต่อยกระสอบทรายอยู่วาดออกมาได้ดูดีมากๆนะครับผมหุ่นดีมาก ลุงโป้งก็ขอบอกเลยว่าจ้อเจียม หากใครมี fan art หรือผลงานที่อยากอวด ก็สามารถส่งมาได้ที่ Discord ของลุงโป้งได้เลยนะครับ แล้ววันหนึ่งที่ตรงนี้อาจจะเป็นผลงานของคุณ เรามาเข้าเรื่องของเรากันเลยดีกว่านะครับผมที่จริงแล้วเนี่ยการอัปเดตในครั้งนี้ นอกจากสิ่งที่ผมได้บอกไปในตอนแรกแล้ว มันยังมีการเพิ่ม เจ็ด emote และ สอง map ใหม่เข้ามาในเกม ซึ่งสิ่งที่ผู้พัฒนานะครับเขาได้ทำเกี่ยวกับ emote ก็คือ ได้มีการเพิ่ม Dual Emote หรือ emote คู่นะครับที่เมื่อใช้แล้วเนี่ยทั้งเราและคู่ต่อสู้นะจะใช้ emote ร่วมกัน โดยวิธีการสังเกตนะครับผมว่า emote ไหนเป็น emote คู่บ้างนะ ก็ให้สังเกตที่ท้ายชื่อ emote นะครับผมถ้าหาก emote ไหนที่มีคำว่า สอง พี แสดงว่า emote นั้นเป็น emote คู่
Okay.
โดย emote คู่ที่ถูกเพิ่มมาในตอนนี้นะครับมี สี่ emote ด้วยกันนะก็คือ Touch Glove ที่จะทำการชนนวมกับอีกฝ่ายนะครับ Clash ที่จะเป็นการเอาแขนนะครับไปกระแทกกับแขนของอีกฝ่าย เค้กวันเกิด ที่จะเป็นการยื่นเค้กให้กับอีกฝ่ายนะครับผมแล้วแกล้งเอาเค้กตบหน้านะ แล้วก็ emote สุดท้ายก็คือเป่ายิงฉุบนะครับก็ไม่มีอะไรมากก็คือเป่ายิงฉุบนั่นแหละนะ ต่อมาก็เป็นไฮไลท์หลักของอัปเดตนี้แล้วนะครับผมก็คือการ nerf back dash หรือ dash ถอยหลัง ที่ถูก nerf หนักมากในการอัปเดตครั้งนี้ โดยมีการเพิ่ม end lag แล้วก็ถ้าหากคุณกดปุ่มถอยหลังค้างหลังจากที่คุณทำการ dash ถอยหลัง มันจะทำให้คุณนะครับเดินถอยหลังช้าลงไปอีก นั่นก็หมายความว่าการ dash ถอยหลังติดต่อกันนะครับก็ยังจะทำได้เหมือนเดิม เพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้ dash ต่อเนื่องเร็วเท่าแต่ก่อน
Okay.
และถ้าหากผู้เล่นเป็นสายถอยนะครับผมชอบ dash ถอยหลัง พอ dash แล้วก็เดินถอยหลังต่ออีกนะครับผมมันจะทำให้ตัวละครของคุณเนี่ยถอยหลังช้าลงมากๆ ประกอบกับ patch ก่อนหน้านี้นะครับผมที่มีการปรับให้พุ่งไปข้างหน้าได้เร็วและไกลขึ้น บอกเลยว่าผู้เล่นสายถอยในตอนนี้ค่อนข้างจะเสียเปรียบมากเวลาที่เล่น เพราะยังไงอีกฝ่ายก็ dash ตามไปต่อยได้ทันอยู่ดี และหลังจากที่ผมได้ไปลองเล่นนะครับผมผมก็รู้สึกว่าการเอาแต่ถอย มันก็สร้างความเสียเปรียบให้กับตัวเองอย่างมาก ถ้าไปเจอผู้เล่นที่บุกไม่เก่งมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ แต่ถ้าไปเจอผู้เล่นที่บุกเก่งทำเกมเก่ง แล้วก็เล่นหมัดวงในเก่งๆนะครับ บอกเลยว่าสู้ยากมาก แต่ว่าหลายคนที่ฟังมาจนถึงตอนนี้อาจจะกำลังสงสัยว่าเอ้า แล้วแบบนี้พวกหมัดที่โยกตัวหลบไปข้างหลังได้อย่างฮอกกับฟรีดอมเนี่ยมันได้รับผลกระทบหรือเปล่า จากที่ไปได้มานะครับ ผมว่ามันได้รับผลกระทบอยู่แต่น้อย เพราะยังไงการโยกตัวหลบไปข้างหลังมันก็ โอ พี เหมือนเดิม หลบได้ง่ายเหมือนเดิม เพียงแต่จังหวะ dash ถอยหลังหลบหลังจากโยกตัวแล้วเนี่ยอาจทำได้ช้าหน่อยแค่นั้นเอง
Okay.
ทีนี้ก็มาดูกันต่อนะครับผมว่ามีการอัปเดตในส่วนไหนเพิ่มเติมอีกบ้าง อย่างแรกก็คือการแก้บั๊กต่างๆเกี่ยวกับการเล่น หมัดที่ dash เร็วๆทั้งหลายนะครับถูก nerf เล็กน้อยทำให้ dash ไม่ได้ถี่เท่าเดิม ulti ของ hand low หรือมือต่ำนะครับถูก buff ให้แรงขึ้นเป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์จากเดิมที่แรง สี่สิบเปอร์เซ็นต์พร้อมกับเอฟเฟกต์ blind นะครับที่จะอยู่ได้นานขึ้น อันนี้ผมว่าไม่ค่อยแตกต่างจากเดิมเท่าไหร่นะ แล้วก็ไม่ค่อยมีผลต่อการเล่นเท่าไหร่ด้วย skill ของหมัดชาร์จจะชาร์จได้เร็วขึ้น window ของ Bullet Jab ลดลงทำให้สามารถหลบ Bullet Jab ได้ง่ายขึ้น แล้วก็ skill slow ของคิมุระถูก rework ใหม่ ซึ่งในครั้งนี้นะครับมันจะไม่ลดระยะการ dash และไม่ลดความเร็วในการเดินอีกต่อไป แต่เอฟเฟกต์ slow นะครับมันจะไปส่งผลกับความเร็วในการรีเลือด และก็ลด stamina แทน นั่นเท่ากับว่าถ้าคุณเล่นคิมุระแล้วคุณต่อยอีกฝ่ายมากแค่ไหน อีกฝ่ายก็จะมีความเร็วเท่าเดิม dash ได้ไกลเหมือนเดิม แต่เลือดของอีกฝ่ายนะครับจะรีช้าลง พร้อมกับ stamina ของอีกฝ่ายที่จะลดน้อยลงเช่นกัน บอกเลยว่าตอนนี้ใครที่เป็น main คิมุระนะครับต้องมีโยกไปเล่นหมัดอื่นบ้างแหละ เพราะว่ามันปรับมาเยอะมากๆนะ แต่มันจะแตกต่างไปจากเดิมขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวถ้าว่างๆ ผมจะทำคลิปเกี่ยวกับคิมุระให้แล้วกันนะ
Okay.
และท้ายที่สุดนะครับผู้พัฒนาได้บอกว่า คุณจะไม่สามารถสแปมหลบเพื่อให้ติด Perfect Dodge ได้อีกต่อไป อันนี้มันจะจริงแค่ไหนนะครับ ทุกคนก็ต้องไปลองกันเองแล้วล่ะ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการอัปเดตแพทช์ใหม่ของแมพมวยที่เรารัก ใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม สุดท้ายลุงโป้งก็ขอขอบคุณสมาชิกชาวหลอนทุกท่าน ที่ให้การสนับสนุนค่าน้ำค่าไฟ เพื่อให้ลุงโป้งได้มีชีวิตเพื่อทำคลิปเลอะๆให้ทุกคนได้ดูต่อไป หากใครสนใจสมัครสมาชิกเพื่อเข้าร่วมชาวหลอนของเรา ก็สามารถกดสมัครได้ที่ปุ่มสมัครสมาชิก หรือคลิกลิงก์ที่ใต้ description ได้เลยนะครับ บอกเลยสิทธิพิเศษเพียบ
Wow.
และถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงโป้งด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของลุงโป้งด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย
Spread into the streets. It's time to make them bleed. Cause we want retribution. Cause we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Yeah, we ran out of patience. Boil up with the cold hard hatred. I can feel the vibration. Feet in the streets, it's a new sensation. I wanna break faces on the pavement. I wanna make greatness look complacent. Adrenaline awakened, I can taste it. We can make an impact, grab and then take it. Like a disease, bring them to their knees. They'll pay for their deceit. We just like a weed, spread into the streets. It's time to make them bleed. Cause we just want retribution. Let's go light up the darkness. Make true of an empty promise. Flip gods into weak and harmless. Take to the streets and turn them to a mosh pit. Cause we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution.